ไปดูในเรื่องของการส่งเสริมอาชีพกันบ้างค่ะ โดยนายอำเภอเมืองปัตตานีได้เปิดโครงการฝึกอบรมสร้างอาชีพ เสริมรายได้ให้แก่เกษตรกรชาวนาเกลือ นอกฤดูทำนาเกลือประจำปีงบประมาณ 2568 ค่ะ นายวันสุกีแวมามะ นายอำเภอเมืองปัตตานี ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการอำเภอเมืองปัตตานี เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการฝึกอบรมสร้างอาชีพ เสริมรายได้ให้แก่เกษตรกร ชาวนาเกลือนอกฤดูทำนาเกลือ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 อำเภอเมืองปัตตานี จังหวัดปัตตานี ซึ่งกิจกรรมโครงการถ่ายทอดความรู้การปลูกผัก ระบบไฮโดรโปนิกน้ำนิ่ง โดยน้อมนำศาสตร์พระราชา และหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ในการผลิตพืชผักที่มีคุณภาพ ไม่มีสารพิษตกค้าง เกิดความปลอดภัยแก่เกษตรกรและผู้บริโภค เป็นแหล่งความมั่นคงทางอาหาร ภายใต้การพัฒนาที่ยั่งยืน และเพื่อส่งเสริมให้เกษตรกรชาวนาเกลือ ได้มีอาชีพเสริมเพิ่มรายได้แก่ครัวเรือนนอกฤดูทำนาเกลือค่ะ ซึ่งประชาชนในพื้นที่ก็มีอาชีพหลักคือการทำนาเกลือ แต่หลังจากดูการทำนาเกลือนะคะ ก็จะทำให้เกิดปัญหาเรื่องของการว่างงาน ซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะ นางพาติมอสดียามู ผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีได้ลงพื้นที่เพื่อสำรวจปัญหาความเดือดร้อนเรื่องของการดำรงชีพทำให้ทราบถึงปัญหา จึงได้ริเริ่มโครงการดังกล่าว เพื่อช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกร โดยส่งมอบให้กับอำเภอเมืองเป็นผู้ขับเคลื่อนสู่การพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืนต่อไปค่ะ